สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนสระตัวหนึ่งนะคะ ที่มีสระทั้งสามลูกมาผสมกันนะคะ นักเรียนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสระที่คุณครูพูดถึงเนี้ยเป็นสระอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนนะคะ ครูมีคลิปบริหารสมองนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนลุกขึ้นยืนค่ะ แล้วก็ชมคลิปได้เลยค่ะ ลักษณะของสระเอะนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น เกิดจากสระสามลูกผสมกัน คือ สระเอนำหน้า ตัวอตามมา และสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง ระหว่างสระเอกับสระอ อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระเอะนะคะ วิธีเขียนสระเอะนะคะ เรามาฝึกสะกดคำที่ประสมสระเอะกันนะคะ เจอ จอเอเจอ จอเอเจอ เถอะ ทอเอเถอะ ทอเอเถอะ เตอ ตอเอเตอ ตอเอเตอ เยอะ ยอเอเยอะ ยอเอเยอะ เลอะ ลอเอ เลอะ ลอเอ เลอะ ต่อไปเรามาประสมคำจากรูปภาพนะคะ ลอเอเลอะ ทอเอเทอะ เลอะเทอะ อีกครั้งนะคะ ลอเอเลอะ ทอเอเทอะ เลอะเทอะ จอเออเจอ จอเออเจอ เจอเจอ จอเออเจอ จอเออเจอ เจอเจอ ยอเออเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ยอเออเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ชอเออเชอ ชอแอะแฉะ เชอแฉะ ชอเออเชอ ชอแอะแฉะ เชอแฉะ จบไปแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยเรื่องสระเอะนะคะ ในอาทิตย์แรกนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปฝึกสะกดคำเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หาคำศัพท์ห้าคำพร้อมวาดรูปนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นักเรียนไปฝึกทบทวนนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงในแบบฝึกหัดอัดคลิปส่งมาให้คุณครูอุ้มดูด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้จำได้ ครูอุ้มขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ